ในส่วนของ EGCO
ครับ
ล่าสุดก็ส่งสัญญาณนะฮะ เร่งขยายกำลังการผลิตอย่างต่อเนื่อง คุณจิราพรสิริคำกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัดมหาชน หรือ EGCO ก็เปิดเผยนะครับว่าเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมา ทาง EGCO Pinnacle ทู ซึ่งเป็นบริษัทย่อยนะครับที่ EGCO ถือหุ้นอยู่ในสัดส่วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม จดจัดตั้งอยู่ในสหรัฐอเมริกาได้มีการลงนามในสัญญาการลงทุนของผู้ถือหุ้น กับบริษัท Apex Pinnacle ทู Member ซึ่งเป็นบริษัทในเครือของ Apex Clean Energy Holdings เพื่อที่จะเข้าถือหุ้นในสัดส่วน สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของกลุ่มโรงไฟฟ้า Pinnacle ทู กำลังการผลิตรวม สองร้อยห้าสิบเอ็ด เมกะวัตต์ โดยจะแบ่งเป็นนะครับในส่วนของ Dow East Wind ซึ่งเป็นเจ้าของโรงไฟฟ้าพลังงานลม Dow East กำลังการผลิต หนึ่งร้อยยี่สิบหก เมกะวัตต์ และบริษัท Wheatboro Solar ซึ่งเป็นบริษัทเจ้าของโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ Wheatboro กำลังการผลิต หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เมกะวัตต์ สำหรับโครงการโรงไฟฟ้าทั้งสองแห่งนะครับก็มีสัญญาซื้อขายไฟฟ้าระยะยาวกับกลุ่มผู้รับซื้อที่มีความน่าเชื่อถืออยู่ในอันดับที่น่าลงทุน เพื่อซื้อขายไฟฟ้าและใบรับรองการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียน โดยปัจจุบันโครงการทั้งสองแห่งก็อยู่ระหว่างการก่อสร้างในขั้นตอนสุดท้ายนะครับ โดยหุ้นในสัดส่วน สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของโรงไฟฟ้าแต่ละแห่ง จะถูกโอนให้กับทาง EGCO เมื่อโครงการเริ่มเดินเครื่องเชิงพาณิชย์หรือว่า ซี โอ ดี แน่นอนว่าการลงทุนในครั้งนี้ก็จะสร้างการเติบโตให้กับ EGCO ได้มากขึ้น พร้อมทั้งสนับสนุนการต่อยอดและขยายการลงทุนในตลาดพลังงานของสหรัฐอเมริกา และตลาดพลังงานทดแทนอย่างต่อเนื่อง
อ่านะครับนอกจากนี้คุณจิรพรเองก็พูดถึงว่ามองว่าสหรัฐอเมริกานะเป็นตลาดพลังงานที่มีศักยภาพสูงนะครับซึ่งทางบริษัทก็มีพันธมิตรเชิงยุทธศาสตร์นะครับหรือว่า strategic partner อยู่ในสหรัฐอเมริกาที่แข็งแรงด้วยนะครับแล้วก็มีความพร้อมที่จะร่วมลงทุนในโครงการต่างๆเพิ่มเติมหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับดังนั้นจึงถือว่า EGCO Group เนี่ยยังมีโอกาสในแง่ของการเติบโตในตลาดพลังงานในสหรัฐอเมริกาอีกมากนะครับจากปัจจุบันนะมีการลงทุนในสหรัฐอเมริกาแล้วทั้งหมด สาม โครงการนะครับกำลังการผลิตโดยรวมนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า เมกะวัตต์นะครับและขณะที่การลงทุนล่าสุดนี้ก็คาดว่าจะช่วยเพิ่มกำลังการผลิตไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนของ EGCO Group ได้ตามเป้าหมายนะครับคือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของกำลังการผลิตทั้งหมดภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับ
คือเป้าใหญ่เนี่ยภายในปี เจ็ดสาม เขาจะต้องมีสัดส่วนการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานทดแทน
นะฮะ
อยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่
ก็น่าสนใจเพราะว่าพอร์ตเดิมของ EGCO เนี่ยใหญ่มากๆอยู่แล้ว ฉะนั้นการที่จะให้ได้สัดส่วน
อือฮึ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนั่นหมายถึงว่าหลังจากนี้คงจะได้เห็นการ
ครับ
เร่งลงทุนนะฮะอย่างต่อเนื่องของทาง EGCO
อืม
โดยเฉพาะโครงการที่อยู่ในต่างประเทศ
ครับ
แล้วก็ดูเหมือน EGCO เองเนี่ยก็จะพุ่งเป้านะฮะไปวางหรือว่าไปสร้างรากฐานที่สหรัฐอเมริกาเป็นหลักด้วย
อ่าใช่
นะก็ถือว่าเป็น land of opportunity แต่ขณะนี้ประเด็นของสหรัฐเองเนี่ย
<laughs> ครับ
โอ้ ไปที่ไหนก็มีแต่คนโจษจัน
ครับ
เรียกว่าเล่นเอาป่วนกันทั้งโลกอะนะฮะ
อ่า